ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอไชโย ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการสร้างสรรค์วัฒนธรรมท้องถิ่น จังหวัดอ่างทอง 2567 ในวันนี้ จังหวัดอ่างทองเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ภาคกลาง มีพื้นที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา มีความหลากหลายของสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญหลายแห่ง ทั้งการท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์ เชิงวัฒนธรรม ศิลปะการแสดงพื้นบ้านภาคกลาง แหล่งการเรียนรู้และวิถีชีวิตพื้นถิ่นที่เรียบง่าย ตลอดจนมีวัฒนธรรมประเพณี และอาหารการกินที่หลากหลาย ผสมผสานกับวัฒนธรรมพื้นถิ่นดั้งเดิม อันเป็นการแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์อีกด้วย ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งครับว่าโครงการสร้างสรรค์วัฒนธรรมท้องถิ่น จังหวัดอ่างทองที่จัดขึ้นในครั้งนี้ จะมีส่วนสำคัญในการช่วยเสริมสร้างศักยภาพให้แก่ชุมชน ผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ที่จะสามารถใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรม ไปต่อยอดผลิตภัณฑ์ พัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภค ทันต่อยุคสมัย และสามารถใช้เทคโนโลยีในปัจจุบัน เพื่อส่งเสริมการขายให้เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคมากขึ้น รวมไปถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน และเศรษฐกิจการค้าภายในจังหวัดอ่างทอง ซึ่งจะส่งผลไปถึงเศรษฐกิจของประเทศชาติในที่สุด นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญยิ่งก็คือเป็นการสืบสานรักษาต่อยอด ศิลปะการแสดงพื้นบ้านอันทรงคุณค่าของจังหวัดอ่างทอง เป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม การแสดงพื้นบ้านให้กับเยาวชนรุ่นหลังจากคนจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่งสืบไป และในวันนี้จังหวัดอ่างทองได้เปิดพื้นที่ให้ชุมชนผู้ประกอบการ ศิลปินพื้นบ้านพ่อเพลงแม่เพลงพื้นบ้าน ได้นำเสนอผลงานทั้งผลิตภัณฑ์และศิลปะการแสดงของจังหวัดอ่างทองสู่สายตาของประชาชน นักท่องเที่ยวทั่วไป ให้ได้ชม ได้ชิม ได้สัมผัส ได้เรียนรู้ณวัดไชโยวรวิหารจังหวัดอ่างทอง ซึ่งได้รวมทุกอย่างไว้ที่นี่แล้วพ.ศ. 2567 ณ บัดนี้ครับ
ครับ และในโอกาสนี้ครับเป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับจะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยภริยานะครับท่านรองผู้ว่าราชการ
เดี๋ยวเข็มขออนุญาตให้สัญญาณนะคะ
ครับร่วมกันแตะที่ลูกแก้วที่เป็นสัญลักษณ์ของทางการจัดงานในครั้งนี้นะครับผม
ค่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 และโอกาสต่อไปนะคะ ขอทุกท่านนะคะ
ครับ
ถ่ายรูปร่วม